เคยสงสัยไหมคะว่าไพ่ยิปซีอ่านยังไง มีตั้ง เจ็ดสิบแปด ใบ แล้วเราจะจำเนื้อหาของภาพได้ยังไงหมด ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ เมื่อคุณมาเจอกับแจง จะสอนไพ่ชุด Rider Waite เจ็ดสิบแปด ใบ ผ่านกลุ่มออนไลน์ Facebook แบบกลุ่มปิดนะคะ คุณจะมาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เรียนที่ไหนก็ได้ ราคาปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยาวนานถึง สิบ ชั่วโมง มีโบนัสพิเศษคือ หนึ่ง สอนไพ่ Oracle ให้ สอง มีการสอนเพิ่มชั่วโมงอีก สอง ชั่วโมง เพื่อสอนการทำออนไลน์ สร้างอาชีพให้กับคุณได้จริงๆ และ สาม มีวิดีโอบันทึกของรุ่นก่อนๆ เอาไปดูก่อนได้เลยค่ะ แจงจะเริ่มสอนวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ แต่ช้าก่อนใครที่ตัดสินใจเรียนนะคะ จ่ายเงินภายในเดือนพฤษภาคมนี้ รับส่วนลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในการจ่ายค่าเรียนนะคะ